ลุงไอตัวแสงตรงกลางนั่นมันไม่มีตาไม่มีหน้าแต่ผมรู้สึกเหมือนมันเห็นเข้าไปข้างในผมทั้งหมดเลยอะลุง
มันไม่ได้มองที่หน้าเอ็งหรอกเหน่ง มันมองจิตเอ็ง แบบที่เอ็งเองยังไม่เคยมอง
ลุงผมรู้สึกเหมือนมันรู้หมดทั้งดีทั้งชั่วทั้งที่ผมเคยทำแม้แต่เรื่องที่ผมลืมไปแล้ว
เพราะมันคือตัวที่รู้ก่อนที่จะมีตัวเอง มันไม่ใช่คน ไม่ใช่ผี มันคือการรู้ก่อนเกิด ก่อนคิด ก่อนจำ ก่อนมีชีวิต
ลุงแล้วผมรู้สึกเหมือนมันไม่ได้แค่มองผมนะมันเหมือนจำผมได้
เพราะมันก็คือเอ็งไงเหน่ง เอ็งตอนที่ยังไม่เกิด เอ็งตอนที่ยังไม่มีร่าง เอ็งตอนที่ยังไม่ลืมว่าเอ็งเป็นอะไรจริงๆ
ลุงแล้วทำไมผมกลัวมันนิดนี
เพราะตอนที่ความจริงใหญ่กว่าเอ็ง อัตตาของเอ็งมันสั่น มันกลัวจะหาย ทั้งที่ความจริงคือมันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก จำไว้นะเหน่ง สิ่งที่เอ็งเห็นเมื่อกี้ ไม่ใช่สิ่งอื่น มันคือเอ็งที่เอ็งลืมไปแล้ว